ฮอดบ้านเอาไป
โอ้ยเดี๋ยวทางเข้าบ้านเขาไหมใกล้สิฮอดแล้วนี่ อีกน้อยเดียวอีกน้อยเดียว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เป็นไงวะ โอ้ย มึงที่ใส่ท้องแค่ยังล่ะ
อืม ไปอ้างเขาแล้วเนาะ มาแต่กรุงเทพกรุงไทยเดี๋ยวเขาจะว่าเขาพวกเขาอยากอีก
เขาก็จะเห็นวะ
นี่มันก็จะเปิดกระจกตัวเนาะ
เปิดกระจก
อืมยากยัง
โอ้ยเปิดกระจกมันก็บ่เห็นท้องมันอยู่ในเสื้อพุ่นน่ะ เขาบ่รู้ดอก
สิยากหยัง กระถอดเสียตัวเนาะ
ถอดเสื้อ หนาวบัดนี้นะ ยังมีประเด็นเนี่ยมึงจะค้นอยู่
ก็สิยากหยังนะเปิดเครื่องเสียง ครับผมมาจากกรุงเทพครับมาจากกรุงเทพ มาจากกรุงเทพครับ ครับได้ ได้สบายดีเนาะ ได้ สวัสดีครับ ครับมาจากกรุงเทพมาจากกรุงเทพ ครับ อ่อนเพื่อนกูแล้ว
หอดแท้แล้ววะ
พามาเที่ยวบ้านกูด้วยนี่
โอ้บ้านมึงบ่เนี่ย
เออ
กูอยู่กรุงเทพทั้งตัวโลนะมึงเนาะ มึงบ้านเนี่ยโอ้โห